ถ้าพูดถึงกระบะนิสสันนะครับ ก็ต้องพูดถึงเรื่องความแข็งแรงนะครับ แข็งแรงในที่นี้ก็คือ ออดีตนะครับ เราใช้ชื่อดัตสันมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะเป็นนิสสันเนาะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น นิสสันที่หลัง เริ่มแรกเริ่มเดิมทีเราก็ใช้ชื่อดัตสันบลูเบิร์ดสามสองศูนย์แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นดังที่สุดก็ตอนนั้นก็เป็น นิสสันช้างเหยียบครับ ใช่ครับ ก็คือการเอาช้างขึ้นมาเหยียบบนรถทั้งคันนะครับ ช้างเหยียบได้ หนักขนาดนั้นยังบรรทุกได้ครับ ไม่แปลกใช่ไหมครับที่นิสสันนะครับ ตอนนี้เขา present เรื่องความแข็งแรงแข็งแกร่ง มาปัจจุบันนะครับเขาก็ present เรื่องความปลอดภัยครับ แรกเริ่มครับ จากบลูเบิร์ดมาช้างเหยียบมาบิ๊กเอ็มมาบิ๊กเอ็มฟอนเทียและมานาวาร่าแล้วก็ยันโฉมปัจจุบันนะครับ ก็มีการพัฒนาในเรื่องของเครื่องยนต์มาก่อน แล้วก็แชสซีช่วงล่างเราพัฒนาอย่างไม่หยุดไม่หยุด ที่จะพัฒนาต่อครับ ณ เวลานี้นะครับแชสซีของเราเนี่ยแข็งแรงแข็งแกร่งมาก ใครๆก็ ยอมรับในส่วนนี้ครับ เพราะว่าขนาดเมื่อก่อนยุคก่อนเรายังใช้ช้างไปเหยียบได้ทั้งคันเลย แล้วณเวลานี้นะครับ โอ้โห ยิ่งตอนบิ๊กเอ็มนะครับเขาเคลมว่าเขาบรรทุกได้ หนึ่งจุดห้า ตันนะครับ <laughs> เยอะใช่ไหมครับ เยอะ และณปัจจุบันนะครับ เรามีทั้งหมดอยู่แล้วครับ เรื่องของกระบะที่มันควรมีคุณสมบัติก็คือความแข็งแรงแข็งแกร่ง แล้วก็เครื่องยนต์ที่แรงพอนะครับ เรามีหมดแล้ว ณ เวลานี้ครับ เราก็คือกระบะที่กำลังพัฒนาในเรื่องของความปลอดภัย ใช่ครับนิสสันตอนนี้กำลังพูดถึงเรื่องความปลอดภัยให้ตัวคุณอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศา หรือว่าระบบเบรกฉุกเฉิน เตือนก่อนการชนต่างๆนะครับ เรามีให้ครบครบหมดเลยนะครับ ซื้อกระบะมาเนี่ยใช่ว่าจะแค่แข็งแรงหรือว่าเครื่องแรงอย่างเดียว มันไม่พอครับ ต้องปลอดภัยด้วย วันนี้นะครับนิสสันยังเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่คุณควรมองเป็นอย่างยิ่งนะครับ และปัจจุบันนะครับนิสสันได้ออกกระบะนิสสันนาวาร่าแบล็คอิดิชั่นนะครับ ซึ่งเป็นตัวแต่งนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบการแต่งรถ หรือชอบรถที่มันออกสวยๆ หรือสำคัญสุดเลยคือคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองครับ ชอบไม่เหมือนใครไม่ตามใคร ฉันไม่อยากตามใคร Black Edition คือสิ่งที่ตอบโจทย์คุณมากๆครับ ลองดูนะครับ ขอให้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่คุณกำลังมองอยู่นะครับนิสสันนาวาร่าครับ